ม
ใช่
พอล้างนะ
นะฮะ
ถ้าใช้จอบเนี่ยล้างนี่โอ้โหเรื่องใหญ่เลยเหนื่อยกว่าเดิม
ฮะ
ค่ะ
อ้าวเราก็อยากจะรู้แนวทางกับอีกหน่วยหนึ่งเหมือนกันนะเป็นศูนย์สู้ภัยพิบัติชาติพญาอินทรีนะอาสาล้างวัดแล้วก็โรงเรียนด้วยนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับทีมงานต่อสายไปที่ท่านสวัสดิ์เจริญวรชัยครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการพญาอินทรีบรรเทาภัยครับสวัสดีครับท่านสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับล่าสุดไปช่วยชาวบ้านในการล้างโคลนล้างบ้านที่ไหนครับท่านครับ
เฉพาะวันนี้ลงไปลงงานพื้นที่โรงเรียนสันทรายนะฮะโรงเรียนสันทรายซึ่งบริเวณกว้างมากวันนี้คงไม่เสร็จนะฮะคงต้องพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
โอ้ ครับปฏิบัติการ
ค่ะ
วันนี้ที่โรงเรียนสันทรายที่อำเภอแม่สายก็ยากลำบากนะแต่ไปได้ฮะเพราะว่า
ในครั้งนี้เป็นยังไงฮะ ครับ
หลังจากที่น้ำท่วมไปแล้วก็ฟื้นฟูนะฮะทีมงานศูนย์สู้ภัยพิบัติชาติอินทรีย์ของเรานะฮะ ซึ่งเราก็ได้แบ่งออกเป็นสามทีมเราก็ไปรถสามคันแล้วก็เครื่องสูบน้ำดับเพลิงจำนวนทั้งหมด
ค่ะ
อืม
สี่เครื่องนะฮะ สี่เครื่องเราก็ลงงานไปแต่ละวันก็ช่วยล้างวัดล้างโรงเรียนครับนี่ยังล้างอยู่ทุกวันเลยครับอืม
ค่ะ ค่ะท่านคะตอนนี้ต้องการอุปกรณ์เสริมเข้าไปช่วยด้วยไหม หรือว่าต้องการกำลังเข้าไป support ด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อกำลังก็คงเพียงพอฮะอุปกรณ์เราก็เตรียมมาเพียงพอเพียงแต่ว่าเวลาเราเข้าไปที่วัดหรือโรงเรียนเราก็จะได้
ค่ะ
พระคุณเจ้าช่วยช่วยกันลากสายช่วยกันฉีดด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็มาช่วยด้วยส่วนของโรงเรียนก็จะมีทางคุณครูแล้วก็นักเรียนนะฮะก็มาช่วยกันลากสายและช่วยกันฉีดนะฮะ
ครับ โอ้
ก็ใช้เวลาแต่ละที่ก็หลายชั่วโมงอยู่เพราะว่าดินโคลนหนามากครับหนามากนะครับ
ครับเอ๊ะปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ของท่านสวัสดิ์เนี่ยนะฮะช่วยแลกเปลี่ยนหน่อยได้ไหมครับว่าถึงขั้นว่าต้องเอารถดูดโคลนหรือว่ารถดูดซ่วมไปเอาโคลนออกมาจากในพื้นที่ด้วยไหมฮะหรือว่ามีวิธีการใดที่
อ่าไม่
สามารถเคลียร์พื้นที่ได้ครับ
ครับผมขอบคุณในคำถามนะครับคือหลักการของเราก็ใช้เครื่องสูบน้ำดับเพลิง ชนิดยกเคลื่อนที่นะฮะที่เราใช้ในการดับเพลิงนะครับ ซึ่งทางศูนย์ วี ซี เราก็มีไว้คอยช่วยดับไฟอยู่แล้วเราก็นำไปสูบน้ำ ที่คลองหรือบ่อน้ำหรือแม่น้ำนะฮะที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนืหรือใกล้ๆวัดนะฮะ
อ ม
ค่ะ
แล้วเราก็ต่อสายดับเพลิงไปความยาวก็อาจจะร้อยเมตรสองร้อยเมตร แล้วเราก็ฉีดได้ทางทีหนึ่งสามสี่หัวนะฮะในเวลาเดียวกันนะครับ
อืม
หลักการเราใช้ตรงนั้นนะฮะแต่ถ้าหากว่าพื้นที่ใดไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติเราก็ใช้ อาศัยรถน้ำนะฮะให้ทางเจ้าของสถานที่ติดต่อรถน้ำมาแล้วเราก็ใช้เครื่องสูบน้ำดูดน้ำจากแท้งน้ำแล้วก็มาฉีดนะฮะใช้วิธีการนั้น
ค่ะ
อืม
ตอนนี้วิธีการเราเนี่ยเนื่องจากเครื่องเราเนี่ยฉีดน้ำแรงดันมันสูงมากในกรณีที่ที่เจอพื้นที่ที่ฉีดยากๆเราก็จะฉีดให้เป็นโคลนก่อน
อืม
ครับ
ค่ะอืม
นะฉีดดินกับฉีดดินกับทรายที่มัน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 ฉีดไม่ออกเนี่ยเราฉีดทำให้มันเป็นโคลน
ค่ะ
เหลวๆแล้วก็ฉีดไล่ออกไปที่คลองหรือแม่น้ำหรือท่อระบายน้ำนะประมาณนั้น
ค่ะ
อืม
ท่านผอคะถ้าหากวัดหรือว่าโรงเรียนต้องการให้ท่านไปช่วยเนี่ยติดต่อได้อย่างไรคะ
ติดต่อมาหาผมโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ผมจะให้เบอร์ไว้ศูนย์ แปด หนึ่ง
ค่ะ
สาม ศูนย์ หก แปด สอง ห้า สี่นะครับ
ครับต้องเตือน
โดยโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับเราจะมีทีมไปช่วย
ครับทุกอย่างฟรี
ค่ะ
อ๋อ
ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ฮะศูนย์แปดหนึ่ง
เพียงแต่ว่าบางที่ไปก็ได้รับความเมตตา
ฮะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หก
แปดสองห้าสี่
แปดสองห้าสี่
ค่ะ
ครับ คอลเซ็นเตอร์ดูอยู่จะโทรไปนะฮะ ต้องต้องให้ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยโทรไปเท่านั้นนะนี่ท่านกล้าที่จะบอกเบอร์โทรแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
อ่าอ่า
เอาละเบื้องต้นตรวจสอบกับ
ครับโทรมาได้ครับผมก็จะนัดคิวให้นะครับ
ครับ
ค่ะ เอาละ
เพราะ
ครับ
เบื้องต้นตรวจสอบกับท่านผอเท่านี้นะคะ
ว่าเพราะว่าการฟื้นฟูนี่สำคัญมาก
อืม
ขอบคุณท่านมากครับขอบคุณมากยินดีฮะเป็นเกียรติที่ได้รับใช้
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการพญาอินทรีบรรเทา